ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีตั้งหน้าปก ตัวเองแบบง่ายๆกันหน้าปกตรงเนี้ย หน้าปกตรงเนี้ย มาสอนตั้งแบบนี้ ไม่ใช่หน้าปก ตรงเนี้ยสอนตั้งแบบง่ายๆครับ กดไปที่ช่องของเราว่าใครยัง กดตรงข้างบนตรงนี้ กดเข้าไปแล้วกดตรง โอ้ย รูปช่องของเราแล้วก็กด ตรง นี้เหมือนเดิมนะ เนี่ยกดตรงนี้แล้วกดตรงนี้ ก็ได้เด้ง ช่องของเราผมมีคนติดตาม1คน ไม่เป็นไรแล้วกดตรง แก้ไขช่อง นี่ แล้ว ก็กด ตรงนี้เลย แล้วกด ตรงเลือกรูปของ เลือกจากรูปภาพของคุณ นี่เซฟอาจจะไม่ค่อยเยอะอะไรมาก นะ แล้วก็กดไปตรงรูปของเราที่เราชอบเลยนะ ตรงรูปของเราที่เราชอบ อันนี้รูปพี่แตงกวาอันนี้คือรูปพี่ปังปอน หาก ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยกดดิ่ง ให้ด้วยเลิกคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย